สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน KFC เช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยเราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฟุตบอลยูโร 2020 ก็ต้องบอกเลยว่าบอลยูโรเพิ่งจะเริ่มแข่งมาได้ไม่นานก็มีดราม่ามีประเด็นร้อนมากมายเต็มไปหมดแล้ว ซึ่งเมื่อในไม่กี่วันที่ผ่านมา ในแมตช์ที่เนเธอร์แลนด์ปะทะกับยูเครน ซึ่งผลสกอร์ของเกมก็จบลงที่ 2-0 โดยที่เนเธอร์แลนด์เป็นฝั่งที่ชนะไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถึงแม้ว่าสกอร์ของทีมจะนำอยู่ก็ตาม แต่นาทีที่ 64 ขณะที่ดาเล่บลินกำลังถูกเปลี่ยนตัวออก เขากลับเดินร้องไห้ออกมา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่อยากถูกเปลี่ยนตัวออกขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้คนดูทั้งทางบ้านและในสนามต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดลี่บลิน เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยในการสัมภาษณ์หลังเกม ถึงสภาพจิตใจของเขา หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคริสเตียน อีริกเซน เขาได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันมีผลกระทบต่อผมเป็นอย่างมาก มันไม่ใช่เพราะว่าผมรู้จักกับคริสเตียนดีในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้นมันเลวร้ายมากจริงๆ แน่นอนผมก็เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะที่คล้ายๆกัน ซึ่งมันก็ทำให้ผมต้องเอาชนะจิตใจของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถข้ามกำแพงกลับมาเล่นได้ ซึ่งย้อนกลับไปในตอนก่อนที่ดาเล่บลินจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตอนนั้นเขาและอีริกเซนเคยเล่นอยู่ด้วยกันมากถึง 89 เกมที่ทีมอาแยก ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนก็สนิทกันพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งในการที่เราจะต้องมาทนเห็นคนที่เป็นทั้งเพื่อน และเป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเรา ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด มันก็สาหัสมากพอแล้วสำหรับภาวะจิตใจของเรา แต่สำหรับเดลี่บลิน สิ่งที่เกิดขึ้นกับอีริกเซนมันตอกย้ำถึงปัญหาเรื้อรังของบลินที่เขาเจอมาตลอดชีวิตการค้าแข้งของเขา เพราะตัวเขาเองก็มีปัญหากับโรคหัวใจที่คอยรังควานอยู่เสมอ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่เดลี่บลินจะต้องฝังเครื่อง pacemaker หรือเครื่องที่เอาไว้คอยตรวจจับความผิดปกติของอัตราการเต้นของหัวใจเอาไว้ในตัวของเขา เพื่อไม่ให้หัวใจของเขานั้นเต้นผิดจังหวะ ซึ่งสามารถนำไปสู่การหัวใจวายได้ ซึ่งแน่นอนแม้ในสภาวะปกติก็ตาม เดลี่บลินจะต้องต่อสู้กับความกลัวของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาไม่มีทางรู้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันซวยของเขา เขาอาจจะวิ่งวิ่งอยู่แล้ววูบลงไปเมื่อไหร่เลยก็ได้ ซึ่งในการแข่งฟุตบอลถ้าหากเขามัวแต่มากังวลถึงมัน เขาไม่มีทางที่จะมีสมาธิเพียงพอสำหรับการแข่งขันได้อย่างแน่นอน และพอเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหวาดระแวงขึ้นมา ก่อนจะถึงวันแข่งเขายอมรับเลยด้วยซ้ำว่าเขารู้สึกลังเลและกลัวว่าเขาจะลงแข่งดีไหม แต่เขาก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าและมองข้ามความกลัว แล้วก็ได้ลงเล่นในเกมนั้น ซึ่งพอจังหวะที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออก ความโล่งใจมันก็พรั่งพรูออกมา เพราะเขาก็รู้สึกภูมิใจที่เขาสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดี ผมก็หวังว่าทั้งเดลีย์ บลินด์และคริสเตียน อีริกเซนจะก้าวผ่านปัญหาสุขภาพของตัวเองไปได้ และสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลกันได้อย่างเป็นปกตินะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ